สวัสดีครับผม พบกับ ช่องจารย์สุข อีสาน ไทโส้ครับผม วันนี้ก็เป็นวัน พุธที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่อีกวันหนึ่งที่อากาศในกรุงเทพ ค่อนข้างร้อนมากครับผมทุกท่านนะครับผมเราจะมา ให้ท่านผู้ชมได้รับชมถึงบรรยากาศในการทำงานนะครับว่ามันโอ้โหร้อนแบบสุดๆนะครับใจกลางกรุงเทพนะครับเป็นการทำงานก่อสร้างเนาะ งานสถาปัตยกรรมนะครับงาน ก่อสร้างภายในนะครับผมเป็นงานปูนนะครับเดี๋ยวเราจะไปพารับชมดูทีมงานของจารย์สุขนะครับผมนี่ครับ ทุกท่าน ว่ามันร้อนไหมครับผมเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยครับผม เนี่ย ร้อนมากร้อนร้อน ร้อนจริงๆครับผมทุกท่าน อากาศ ค่อนข้างร้อน ทำงาน ก็ต้องใช้ ใช้พัดลมเป่าช่วยครับมันเป็นห้องเนาะ เป็นห้องเครื่องห้องขยะนะครับต้องใช้พัดลมนะครับในการเป่า บรรยากาศ สุดๆเลยพี่น้องทุกท่านผม นี่แหละครับเป็นความลำบากของการทำงานเนาะ เราจะได้เงินมาแต่ละบาทนะครับผม ดูทุกท่าน พัดลมเป่าเพื่อระบายอากาศนะครับผม ใช้พัดลมนะครับเสียงอาจจะดัง เสียงดังรบกวนแต่ก็เพื่อให้เรา ร่างกายเราเย็นเนาะ เพื่อไม่ให้เกิดการน็อกหรือช็อกได้นะครับเราเปิดพัดลมช่วยนะครับ นี่ครับคือหน้างานนะครับผมเนี่ยจะประมาณนี้นะครับก็มี สายไฟระยงระยางหน่อยนะครับผมนะ ขัดแต่งผิว เก็บสีเพื่อความสวยงามนะครับผมตอนนี้นะครับ อ่าเนี่ยนะครับเดี๋ยวให้ยายบัวขัดตรงนั้นหน่อยนะครับผมอืมนี่ครับพอจะได้นะครับผมขัดแต่ง นะครับผมอ่า เดี๋ยวเราไปรับชมดู นี่ครับต้องใช้พัดลม เป่าระบายอากาศช่วยนะครับผม นี่น้องทุกท่าน จะเป็นห้อง อับค่อนข้างร้อน ร้อนแบบสุดๆนะครับผมนะ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูอีก ห้องหนึ่งนะครับผม ที่ทีมงานเราเก็บงานอยู่นี่นะครับ ครับ มืดหน่อยเดี๋ยวจะเข้าไปเก็บ ตรงโน้นนะครับผม ค่อนข้างมืดนะครับผมห้องนี้มืดแล้วก็ร้อนนะครับผม ดูครับสภาพอากาศข้างนอก ดู แดดเปรี้ยงเลยครับทุกท่านโอ้โห อุณหภูมิสามสิบหกถึงสามสิบแปดองศา ซึ่งมันเป็นแดดร้อนมากเลยอะ มีแต่กระจก นะครับกระจกนะครับผมเป็นกระจก หน้าต่างไม่มีนะครับไม่ไม่มีลมผ่านนะครับอ่ะไม่เป็นไรครับสู้ๆครับผม